เออเหยียบตัวนั้นแหละ เอ้ยไปแล้วไปแล้วเอ้ย <laughs> นี่ นี่ บรรยากาศครับ นี่ จับไว้คนหนึ่งจับไว้จับไว้ เอ้ยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว ไปเลย หาย หายก็หายไปเลย นี่ โชว์โรยตัวหน่อยหมูไม้หมูไม้โชว์โรยตัวหน่อย เอ้ยมันต่ำไปเปล่ามันสูงกว่านั้นได้ไหมนี่ หายเลย เฮ้ยสูงเกินไปเปล่าวะ เฮ้ยไว้ โคตรสูงเลยอะ กล้าเปล่า เอ้ยแต่นั้นก็โดดลงโดดลงจากต้นไม้ดีกว่ามั้ง เออ เออ เราก็พาน้องๆมาทำจิตอาสาครับน้องทหารของเรา จิตอาสา เอาผักตบนะครับขึ้นนะครับ เอาขึ้นไปเลยเอาขึ้นไปเลยเออเดี๋ยวมันจะอยู่มุมนี้แหละ เราก็นั่งอยู่แถวนี้เออ ทำจิตอาสานะครับ นี่ทหารเราไปตรงไหนสะอาดตรงนั้นนะครับ ไม่ต้องห่วง เออ เออ นี่ ดูน้องๆเล่นน้ำนะครับ ดูน้องๆเล่นน้ำ นี่ ของเราก็
มาเงียบ
เล่นไล่จับครับน้องๆเล่นไล่จับกัน ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ